สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการ Bitkub จาก TradingView นะครับแอป TradingView นะครับ โดยเราจะเล่นคริปโตที่เป็นเกี่ยวกับ Bitkub นะครับ ก็ วิธีการง่ายๆนะครับ แค่เราเข้ามาที่ แล้วเราก็ทำการไปที่การตั้งค่าเลือกประเภทเป็นคริปโต เลือก ช่องเป็น Bitkub นะครับ เราก็หาคำว่า Bitkub นะครับ ซึ่งมันจะง่ายในการที่มี Bitkub มีคริปโตที่เกี่ยวกับ Bitkub นะครับ อยู่ใน Bitkub มันก็จะโชว์มาเฉพาะตัว Bitkub เท่านั้นนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไป เลือกเป็นตัวอื่น หรือว่าไปเลือกไปเลือกมา ให้มันสับสนวุ่นวายนะครับ เราก็จะมาเข้าที่ Bitkub เห็นคำว่า Bitkub ใช่ไหมครับ นี่นะเราเลือกตรง Bitkub นะครับพอเลือกเสร็จเราก็กลับไป เราก็ย้อนกลับไปครับเขาก็จะมาแต่ Bitkub นะครับ ก็มีเฉพาะคริปโตที่เกี่ยวกับ Bitkub นะครับ ก็จะเลือกเล่นง่าย ๆขึ้นนะครับ โดยที่เราจะเลือกเล่นเฉพาะตัวที่ มีลักษณะของตัว กรอบนะครับเป็น sideway ขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นตัว F ตัวนี้มีกรอบยังไงนะครับ เราก็ดูแล้วว่า ยังคงไม่ใช่เป็นตัวกรอบด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกตัวอื่นไปเรื่อยๆนะครับ เช่นเราเลือกตัว KUB นะครับ ตัว KUB เห็นไหมครับว่าถ้าเราเล่นหุ้นแนวโน้มแบบนี้นะครับ คือแนวโน้มเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็ดูกรอบนะครับ กรอบใหญ่ๆ 2 ตัวนี้นะครับ สีฟ้ากับสีแดง เป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเกิดเราเข้าที่ 487 ก็มีโอกาสที่จะทำกำไรที่ตรงประมาณ 500 กว่าบาท ก็เป็น gap แคบๆนะครับ ก็ยังไงก็ต้องเล่นหุ้นที่เขามีไอเล่นคริปโตที่เขามีลักษณะของเขียวแบบนี้นะครับ ตัวสัญญาณเขียวก็จะเป็นของคุณลุงโฉลกนะครับ อ้างอิงจากคุณลุงโฉลก แล้วก็มี parabolic แล้วมีตัว linear regression นี้นะครับ100วันก็เฉียงไปตั้งข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็งกำไรหรือเข้าเล่นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น JFIN นะครับ ลักษณะก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ JFIN ก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าเขาจะ มีการ sideway ออกด้านข้างตรงนี้ก็รอระยะเวลาจังหวะหนึ่งนะครับ เขาจะ sideway ราคาก็จะวิ่งขึ้นไปที่ประมาณใกล้ๆ 180 บาท ถ้าเกิดเขาสามารถที่ยังคงอยู่ในโน้ม sideway แบบนี้นะครับเราดูแนวโน้มทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าเขาจะออกมาโดยตรงเลยนะครับ สมมติว่าเราบอกว่าจะไปที่ 180 นะครับ แต่จริงๆคือเขาอาจจะไปถึง ถึงหรือไม่ถึงหรืออยู่โซนใกล้ๆ 180 นี้นะครับก็ประมาณหนึ่งแต่ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือเขาจะไปแนวโน้มจะไปทางนั้น แต่ประเด็นก็คือว่ามัน ยังคงต้องมีสภาวะแวดล้อมอื่นๆ มีข่าวต่างๆเข้ามากระทบนะครับทำให้ราคานั้น ยังไปถึงหรือเลย หรือราคาจะพุ่งเลยขึ้นไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มของ ราคาให้นะครับว่า บางทีเราอาจจะมันอาจจะไม่ตรงเท่าไหร่ ไม่ตรง 100% แต่ตัวนี้ก็คือว่าแต่วิธีการที่เราเก็งกำไรก็คือว่า แน่นอนว่า จากตอนนี้ที่เขากำลัง พักตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ราคาเขาก็จะ sideway ขึ้นไปชนด้านบนนะครับ ก็คือประมาณ 230 กว่าๆนี้เป็นแน่นอนนะครับ หมายว่านี่คือแน่นอนว่าเขาจะ อยู่ในกรอบของตัว linear regression 100 วันนะครับ ถ้าเราย่อเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่า เขาก็จะอยู่ใน100วันนี้นะครับ ก็คือ เขาก็จะพุ่งขึ้นไปเกินนิดหน่อย แล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็พุ่งขึ้นไปเกินนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมา แล้วก็มาพอมาถึงฐานล่างเขาก็จะดีดตัวขึ้นไป ก็จะอยู่ในกรอบนี้นะครับ แต่ไหนแต่ไรมาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็จะอยู่ในกรอบ ตัว linear regression ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการที่เราจะเลือกเล่นเราก็ ดูจากตรงนี้นะครับ วิธีการตั้งค่าก็ ตั้งค่าให้เป็นตัวพวกนี้ก็เข้าไปที่ตรง ตัว fs นะครับ fx นะครับ เข้าไปที่ fx นะครับ แล้วก็เลือกตามนี้นะครับ ก็จะมีเลือกเป็น CDC action นะครับ มี linear regression ส่วน moving average moving exponential นี่ก็ไม่ต้องเลือกนะครับ แล้วก็มีเลือก parabolic SAR แล้วก็ ถ้าจะเลือกให้ ถ้าท่านใช้แบบที่เสียตังค์ท่านก็ใส่ให้ได้ทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดท่าน ไม่เสียตังค์ก็คือใช้ฟรีก็คือจะมีประมาณ 3 ชนิดที่ท่านใส่เข้าไปได้ก็จะมี CDC นะครับ Action Zone แล้วก็มี Linear Regression ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี อีกตัวคือเป็น Parabolic นะครับ คือต้องเลือกเป็นไม่ใช่ Parabolic เป็นตัวเราเรียกตัว Bollinger Band นะครับ เราก็จะเลือกเป็น Bollinger Band นะครับ ก็จะมีตัว Bollinger Band ตรงนี้นะครับ ก็คือตัว นี้นะ Bollinger Band ก็คือตัวนี้นะครับ เลือก Bollinger Band ตัวนี้นะครับ แล้วก็มี Linear Regression แล้วก็ตัวที่เป็นBollinger Band มี Bollinger Band มี CDC ของคุณลุงชโล มี Linear Regression นะครับ เราก็จะทราบถึงแนวโน้มของราคาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ในกรอบนี้ จนกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็น sideway down นะครับสมมติว่าเราจะดูหุ้นตัวอื่นนะครับ เราก็ ลองเลือกดูนะครับ ถ้าเป็นตัวซิกนี้นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะอยู่ในกรอบนี้นะครับ จะอยู่ในกรอบแล้วก็ขึ้นไปเขาก็จะเลยกรอบไปนิดหน่อย แต่สุดท้ายเขาก็จะเข้ามาในกรอบแล้วก็ sideway อยู่ในกรอบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังหาทางพยายามดีดตัวขึ้นไปที่ตรงกรอบด้านบนก็คืออยู่ที่ 16-17 บาท นี้เราก็เล่นเก็งกำไรกันได้นะครับ โดยวิธีการแค่นี้นะครับ โดย จาก indicator อยู่แค่นี้เราก็รู้แล้วนะครับว่า ตัวคริปโตตัวไหนจะขึ้นไปถึงตรงไหนนะครับ จะพุ่งขึ้นไปนะครับเราก็ปล่อยให้เขา take profit run ไปเรื่อยหมายว่าเราก็ให้เขาไหลทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราเข้าตรงที่ประมาณ 9.1 เราก็ปล่อยให้เขาทำกำไรไหลไหลทำกำไรไปเรื่อยนะครับ จนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราพอใจนะครับ ก็คือเลยเส้น 14 วันเลยระดับ 14 14 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเลย 14 บาทขึ้นไปเขาก็จะย่อตัวลงมาชนกรอบด้านล่างก็ประมาณ 7 บาทกว่าครับเราก็รอรับที่ 7 บาทกว่า แต่หน้านั้นกว่าที่เราจะมารอรับเราก็เล่นตัวคริปโตตัวอื่นๆที่เขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อย่างเช่นเราไปเล่น JFIN รอนะครับ รอให้เขา JFIN ก็มีแนวโน้มที่จะไปที่ประมาณ 180 บาท แล้วก็รอไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอขึ้น 180 บาทเราก็ cut ออกมานะครับ take profit ออกมานะครับแล้วเราก็มารอก็มาเข้าตัวที่อื่นที่ ยังคงจะขึ้นต่อนะครับ อย่าง ADC ADA อย่างนี้นะครับ ADA ก็จะเห็นว่าเขาเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ADA คือเป็นแนวโน้มขาลง ก็จะขึ้นมาชนตรงนี้แล้วเขาก็อยู่ในกรอบก็จะเด้งลงนะครับพอเด้งลงเสร็จมาชนอยู่ในกรอบประมาณนี้อยู่บริเวณกรอบด้านล่างเขาก็จะเด้งขึ้นไป นะครับแต่สุดท้ายเขาก็จะ sideway ลงมา sideway down ลงมาจนกระทั่งราคาอยู่ที่ อยู่โซนประมาณ 37 35 บาทถึง 20 บาทนะครับสำหรับตัว ADC นะครับ เพราะฉะนั้นตัว ADC นี่มีแนวโน้มขาลงนะครับ ถ้าเกิดท่านเล่นขาลงนะครับถ้า เล่นแทงขาลงก็ เล่น ADC ได้สบายๆ ADA ได้สบายๆนะครับ ส่วนตัวอื่นถัดไปนะครับยังมานานะครับ โอ้โห ตัวนี้กรอบอย่างกว้างเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณจะชนไล่ชนกรอบด้านล่างตรงล่างตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทนะครับ พอชนตรงนี้เสร็จเขาก็จะสวิงขึ้นไปนะครับ เห็นไหมตัวคริปโตก็มักจะสวิงเกินตัวกรอบนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเขาลงมาชนกรอบด้านล่างนะครับที่100กว่าบาท เขาจะสวิงขึ้นไปชนกรอบด้านบนนะครับ ราคาเราก็จะประมาณสัก 260 บาทนะครับก็คือมาชนกรอบตรงนี้แต่ 200 กว่าบาทขึ้นไป เพราะฉะนั้นนี่เราก็รู้แล้วว่าเป็นแนวโน้มแบบนี้ก็คือเขาจะมาชนกรอบตรงนี้ เราก็รอรับที่ประมาณตรงนี้ พอรอรับตรงนี้เสร็จ ราคาก็จะไหลขึ้นไปที่ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับสำหรับตัว มานานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่เราดูก็ สั้นๆ ง่าย ๆนะครับ ถ้าเราดู CVC อย่างนี้นะครับ CVC ก็ กรอบเขาก็จะอยู่ระหว่าง ราคาที่ประมาณ 7 บาทกว่าๆนะครับถึงราคา 15 บาท เพราะฉะนั้นเขาก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง 7 บาทขึ้นไป 15 บาท ตอนนี้ราคาก็กำลังจะดีดตัวกลับไปที่ 15 บาทนะครับ ก็ เราก็ใช้เทคนิคนี้นะครับก็คือว่า ตอนนี้ก็คือราคาก็จะวิ่งขึ้นไปประมาณ 15 บาทนะครับ เพราะว่ามีการบีบตัวของ Bollinger Band เข้ามานะครับแล้วอยู่โซนด้านบนของ Bollinger Band ก็หมายความว่าราคาก็จะวิ่งไหลกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น เข้าทำกำไรได้โดยการเข้าที่ ราคา 12 บาทกว่าๆนะครับ แล้วก็ ให้เขาไหลขึ้นไปประมาณ 15 บาท แล้วเราค่อย take profit run หมายว่า take short term ออกมา เราก็จะกำไรตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นแนวโน้มของตัวคริปโตนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ เราก็แค่ตั้งตรงกรอบตั้งกรอบขึ้นมานะครับ ใช้ แล้วก็ดูใช้ ACDC ของลุงโฉลกนะครับ เพื่อยืนยันว่าเขาเป็นขาไหนนะครับ แล้วก็ใช้ Bollinger Band ในการ ดูทิศทางของตัวราคานะครับ ก็อยู่ง่ายๆแค่นี้ครับ การ ทำก็ง่ายๆ แล้วก็เราเล่นแต่แค่ Bitkub เราก็ดูพวกนี้นะครับ แค่นั้นเองเราก็ดูแค่กรอบหนึ่ง ดูกรอบนะครับ กรอบบนก็อยู่3 28 บาท กรอบล่างก็อยู่ 17 บาทนะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ตรงกลางก็จะ sideway ไปทาง 28 บาท พอ 28 บาทเสร็จเขาก็จะ เด้งลงมานะครับ นะจะเห็นกรอบอยู่อย่างนี้เนี่ยก็จะเด้งวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ก็คือว่ามาตรงต่ำสุดเขาก็จะเด้งกลับ sideway ขึ้นไปตรงสูงสุดนะครับ พอสูงสุดเสร็จก็จะ sideway ลงมาด้านล่าง แล้วก็กลับไปที่สูงสุด แต่ไม่เกินหมายว่ากรอบก็คือกรอบราคาก็อยู่ประมาณ 30 กว่าบาทนี่นะครับ ก็จะเด้งขึ้นเด้งลงอยู่ในกรอบนี้นะครับ มันก็มีความแม่นยำแค่นั้นเองหมายว่าก็มีความแม่นยำในกรอบนะครับ กรอบ linear regression เราก็รู้แล้วว่าราคาจะไปทางไหนนะครับ อย่างตัวนี้มี Bollinger Band เข้าบีบตัวเข้ามานะครับ แต่ราคาก็อยู่ด้านบน เพราะฉะนั้นราคาก็จะต้องเด้งขึ้นไปด้านบนนะครับราคาก็จะมีการผลักขึ้นไปด้านบน ก่อนที่ไปชนแถวแถวนี้ หรือว่าเลยไปหน่อยหนึ่งเขาก็จะร่วงลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มของคริปโตนะครับครับ ถ้าจะดูตัวอื่นอีกก็ดูไปดูที่สมมติว่าดูตัวพาวนะครับ นี่นะราคาก็ ตอนนี้ก็คือราคาจะเด้งกลับมาชนตัวกรอบด้านล่างนะครับ ที่ประมาณสัก 10 13 บาทนะครับ หรือ 14 บาทกว่าๆนี่แหละเขาก็จะ sideway มา ชน 13 บาท พอชนเสร็จก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ดูของเดิมนะครับ ดูของเดิมนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยก็จะอยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบเนี่ย เราวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ในกรอบวิ่งขึ้นวิ่งลง เราก็ทะลุพุ่งขึ้นไป เหนือกรอบนิดนึงแล้วก็ไหล sideway ลงมา sideway ลงมามาชนด้านล่าง ก็จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น cycle ชีวิตของเขาก็ ระยะเวลาก็ประมาณ100วันนะครับ100 วันหลังจากที่ร่วงลงมาจากตัวกรอบด้านบนนะครับ เราก็นับไปอันนี้ก็เป็นวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 4 5 6 7 8 9 100 วันนะครับ พอชนตรงนี้ ก็จะเด้งกลับขึ้นไปประมาณ100วันนะครับ ขึ้นไป100วันก็จะมีรูปแท่งเทียนเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นปูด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 ขึ้นไปนะครับ ก็ลองนับดูนะครับว่า จากตรงนี้ที่ลงมานี่ถึงตรงนี้นี่ประมาณกี่วันแล้ว แล้วก็นับขึ้นไปก่อนเขาจะพุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการตัดสินใจทำกำไรแบบง่ายๆ แบบ สบายๆนะครับว่าแต่ละเหรียญแต่อะไรนั้นสมมติว่า unit เราจะเข้าจ้องทำกำไรแบบไหน อันนี้ก็ราคาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมเขาก็อยู่ในกรอบ ราคาก็อยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับมีเด้งขึ้นเด้งลงแต่อยู่ในกรอบของ linear regression ตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินกับสีแดงตัวนี้นะครับก็จะเด้งขึ้นไปชนตรงนี้ก็จะเด้งลงมาอย่างนี้ อันนี้เราก็ดูง่ายๆ เพราะฉะนั้น เราก็มีเครื่องมืออยู่แล้วเราก็ไปเลือกเอานะครับว่าเราจะเล่นหุ้นตัวไหนที่มันขึ้นลงยังไงนะครับส่วนกาล่านี่ส่วนมีคนกำลังเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกาล่าก็จะเป็นตัวแค่เพราะว่าเป็นเหรียญเพิ่งเข้าตลาดของ Bitkub ใหม่ๆนะครับ แต่ที่อื่นอาจจะนานแล้วนะครับ เราก็เพิ่งเข้ามาใน Bitkub นะครับ ก็ อย่างตัวนี้อย่างซูชินะครับ เห็นไหมซูชิก็จะเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับ แต่เรายังไม่เห็นกรอบเพราะว่า ลักษณะของเขายังเป็นเหมือนกับสั้นเกินไปนะครับ linear regression อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ประเด็นก็คือตอนนี้เขายังถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็น ใน CDC ของคุณลุงโฉลกนะก็จะเห็นว่าเขียวก็ซื้อได้นะครับ คือเป็นจังหวะเขียวนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ซื้อนะครับ ถึงแม้เขาจะย่อตัวลงมานะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ เพราะตัวนี้เป็นเหรียญเพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับ ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ MKR นะครับ เราก็ดูตัว MKR เห็นไหมครับ กรอบเขาเบลอเลยก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ ตอนนี้ก็กำลังจะ ตกลงมาตรงกรอบด้านล่างนะครับ กรอบจุดด้านล่างก็ประมาณโซนนี้นะครับ พอหลังจากที่ตกมาโซนนี้เสร็จเขาก็จะ ดีดขึ้นไปโซนบนนะครับตัวนี้ก็รอจังหวะนะครับ ก็คือว่าตอนนี้เขา Bollinger Band บีบแคบเข้ามาแต่แคบยังไม่มากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ตรงโซนด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะตกมา เรื่อยๆนะครับ sideway จนมาชนแถวๆนี้พอแถวนี้เสร็จเขาก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับเป็นนักลงทุนเราต้องรู้จักศึกษาแล้วก็หารับรอเวลาให้เป็นรอเวลาให้เป็นนะครับ ต้องรอให้เป็นนะครับ เราต้องรอเวลาให้เป็นนะครับ ถ้าเป็นนักลงทุน ถ้าเป็นตัวนี้นะก็รอให้เขาร่วงลงมาอีก ถึงตรงจุดบริเวณใกล้ๆแถวนี้นะครับ อย่างแถวๆนี้นะเขาก็จะร่วงลงมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าถ้าเกิดเขา ยังคงเรื่องอยู่ร่วงอยู่โซนนี้ก็คือเขายกโลขึ้นไปนะพอยกโลขึ้นไปก็ จะดีดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ก็จะยกโลขึ้นไปยกโลขึ้นไปประมาณนี้นะครับเราก็คือดูจังหวะให้เป็นนะครับพอดูจังหวะให้เป็นเราก็เข้าหวังกังเก็งกำไรกันสบายๆนะครับ ก็เป็นประเด็นก็คือประมาณนี้นะครับว่าวิธีการที่จะเล่นคริปโตเนี่ยมันดูง่ายๆแค่นี้เอง ถ้าเรามีเครื่องมือนะครับแบบนี้นะครับ ก็ดูเอาง่ายๆนะครับ อย่างเขาก็มีกรอบตัวนี้กรอบอย่างใหญ่เลยนะกรอบอย่างใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ ทำกำไรได้ประมาณเยอะนะครับ ก็คือว่า ถ้าเขาไหลขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเขาเด้งตอนนี้บีบ ตัว Bollinger Band กำลังบีบตัวเข้ามานะครับ พอบีบเข้ามาเสร็จ ถ้า ราคายังอยู่โซนล่างเขาก็จะไหลลงล่างมากนะครับ แต่ถ้าราคาบีบแล้วอยู่ด้านโซนด้านบนเขาก็จะไหลขึ้นมา 8,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดเข้าลงทุนตอนนี้ก็คือว่า ตัวที่จะเด้งหลายเท่านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 5,000 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 5,000 ถ้าเราเสี่ยงเข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วราคาเขา rebound กลับขึ้นมาแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปที่ 8,000 ราคาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละครับ ก็กรอบเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะตกมาตรงนี้แล้วก็จะวิ่งขึ้นไปด้านบนทะลุด้านบนหน่อยหนึ่งก็จะตกลงมาด้านล่าง อยู่ในกรอบใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับกรอบก็ประมาณ 8,000 นะครับ ก็โอ้เราลงทุนที่ตรงนี้ 5,000 นะครับ ก็ปล่อยราคาให้ไหลขึ้นไปที่ 8,000 อันนี้ก็คือส่วนต่างของราคานะครับ ตอนนี้ส่วนต่างของกำไรที่จะได้นะครับ อันนี้คือวิธีการที่เรา ใช้เก็งกำไรในตัวคริปโตนะครับ ไม่มีวิธีการไหนเหนือตัวนี้อยู่แล้วนะครับ อย่าง XRP นะครับดู XRP นะครับ ราคากรอบก็อยู่ประมาณนี้ นี่ราคาก็อยู่โซนกลางๆนะครับ ถึงตัวนี้ก็แบบนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาจะลงมาด้านล่าง แต่ถ้าเขาไม่ลงด้านล่างก็คือ เขาสามารถทะลุตรงกลางนี้ไปได้นะครับ เขาก็จะ sideway กลับขึ้นไปตรง กรอบด้านบนนะครับ ดูตัวนี้นะ sideway มากรอบด้านบน ทะลุไปนิดนึง ยังไงก็ต้องลงมาเรื่อยๆนะครับ เขาก็อยู่ในกรอบนี้นะเห็นไหมนะพอชนด้านล่างจะไหลกลับไปชนกรอบด้านบน เขาจะอยู่แค่นี้นะเข้ามาอยู่ในกรอบชนกรอบด้านบน ย้อยลงมาด้านล่างพอชนด้านล่างก็กลับย้อยขึ้นไปด้านบน ย้อยขึ้นไปด้านบน ก็ย้อยกลับลงมาด้านล่าง โดยที่มีกรอบตัวนี้เป็นตัวชี้ชัดว่าจะไปตรงไหนจะมาตรงไหนนะครับ แต่สุดท้ายก็อยู่ในกรอบนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ดูวิธีการง่ายๆว่าอยู่แค่นี้ครับการเก็งกำไรก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะห่างไปจากตัวนี้นะครับ อันนี้กรอบอย่างหนาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเล่นแถวๆนี้นะครับ เกิดเขา sideway ขึ้นไปสูงสุดเขาก็น่าอยู่ที่ประมาณ 4,500 นะครับไอ้5,400นะครับกรอบอย่างนี้การกรอบอย่างหนานะครับ ราคาก็อาจจะ sideway ลงมาชนตรงนี้ก็คือ 2,400เราก็รอเก็บที่ 2,400นะครับ ก็ปล่อยให้เขา run ไหลไปเรื่อยๆนะครับจนถึง 5,400พอ 5,400เราก็รู้แล้วว่าเขามีแนวโน้มจะไหลลงแน่นอนเห็นไหมครับ พอขึ้นไปเกือบไอ้5,400เราก็ต้องไหลลงมานะครับ ไหลลงมาก็ต้องลงมาถึงตรงจุดด้านล่างตรงนี้นะครับบริเวณ2,400 ก่อนที่เขาจะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็รู้แล้วว่า รอบ cycle ของคริปโตจะเป็นยังไงนะครับ รอบนี้ก็คือขึ้นไป 5,000 กว่า แล้วก็ไหลลงมาที่ 2,400 แล้วก็ไหลขึ้นไปที่ 5,400 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรา มันก็คล้ายๆกันนะครับ ถ้าจะดูบิตคอยนะครับ เห็นไหมบิตคอย ระดับ 2 ล้านล้าน 2 ล้าน ตอนนี้ก็คือว่าเขาจะลงมาประมาณที่ ต่ำสุดก็คือ 13,000ไอ้หมื่นล้านสามนะครับ ก็ประมาณล้านสาม เนี่ยไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับ เราก็ดูอยู่แค่นี้นะครับ ก็จะลงมาประมาณล้านสามอยู่กรอบด้านล่าง เสร็จแล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปที่2ล้าน2นะครับ โอกาสขึ้นไป2ล้าน2แน่นอนนะครับ ของตัวคริปโตนะครับ ถ้าดูของเก่าๆเห็นไหมครับว่า เห็นไหมเขามาเกือบมาถึง2ล้าน2แล้วก็ย้อยลงไปนะครับเขาจะอยู่ในกรอบนี้นะครับ คือ กรอบสวิงแบบนี้นะครับ เป็น sideway sideway ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะ sideway ลงมานะครับ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะขึ้นไป2ล้าน2แล้วก็ลงมาที่ล้านสาม พอลงมาล้านสามก็ ล้านสามเสร็จก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปที่2ล้าน2นะครับ หรือจะทะลุขึ้นไปมากกว่า2ล้าน2ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือ แนวโน้มของ BTC ก็เอาไว้มาพบกันคลิปถัดไปนะครับ ยังไงอย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนแล้ว มาพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ